ศีลข้อที่2และองค์ประกอบที่จะทำให้ขาด จากศีลข้อที่2โดยสมบูรณ์ประกอบด้วยอะไรบ้าง ก่อนอื่นมาดูรายละเอียดของศีลข้อที่2ดังต่อไปนี้นะครับ อทินนาทานาเวรมณี แปลว่า เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ด้วยอาการเป็นโจร สิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ในที่นี้หมายถึงสิ่งของสองอย่างคือ 1. สิ่งของที่มีเจ้าของ ทั้งที่มีวิญญาณ ได้แก่ว่าสัตว์เลี้ยงทั้งหลาย และที่ไม่มีวิญญาณได้แก่สิ่งของทั้งหลายนะครับ 2. สิ่งของที่ไม่ใช่ของใคร แต่มีผู้รักษาหวงแหนเช่น สิ่งของที่เป็นของสงฆ์ ของสโมสรหรือของส่วนรวมเป็นต้น โดยเฉพาะของสงฆ์เนี่ยถ้าเกิดไปลักขโมยเข้าเนี่ยบาป หนักมากนะครับ ในสิกขาบทที่2นี้จึงมีข้อห้ามเป็น3อย่าง อันที่1โจรกรรม อันที่2ความเลี้ยงชีพอนุโลมโจรกรรม คือคาบเกี่ยวกับเรื่องโจรกรรมนะครับ อันที่3กิริยาเป็นฉายาโจรกรรม ทั้ง3อย่างนี้มีความหมายว่าอย่างไรบ้าง โจรกรรม โจรกรรมได้แก่กิริยาที่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการเป็นโจร มีถึง14ประเภท ได้แก่ 1. ลัก ลักก็คือ กิริยาถือเอาสิ่งของด้วยอาการเป็นโจรในเวลาที่เงียบไม่ให้เจ้าของรู้ ยังมี3ลักษณะย่อยๆคือกอไก่ เมื่อเจ้าของเขาเผลอก็หยิบเอาสิ่งของนั้นไปเรียกว่าขโมย เมื่อเวลาสงัดตนก็แอบเข้าไปในเรือนแล้วหยิบเอาสิ่งของของเขาเรียกว่าย่องเบา ข้อคอควายก็คืองัดหรือเจาะประตูหน้าต่าง ที่ปิดอยู่แล้วถือเอาสิ่งของของเขาไปเรียกว่าตัดช่อง อันนี้เข้าข่าย ในเรื่องของการ ลักนะครับ ก็คือ ขโมยย่องเบาตัดช่อง ประเภทที่2เราเรียกว่าการโจรกรรมประเภทที่เรียกว่าฉก ได้แก่กริยาที่ถือเอาสิ่งของในเวลาที่เจ้าของเขาเผลอเช่นวิ่งราว หมายถึงเจ้าของเขาเผลอก็เข้าแย่งเอาแล้ววิ่งหนีไปเลย หรือตีชิงหมายถึงตีเจ้าของให้เจ็บแล้วก็แย่งชิงสิ่งของไป โจรกรรมประเภทที่3เรียกว่ากรรโชกได้แก่กริยาที่แสดงอำนาจให้เจ้าของตกใจกลัวและยอมให้สิ่งของแก่ตน โจรกรรมประเภทที่4เรียกว่าปล้นได้แก่กริยาที่ยกพวกตั้งแต่2คนขึ้นไปข่มขู่เจ้าทรัพย์และถือเอาสิ่งของของเขาไป โจรกรรมประเภทที่5เรียกว่าตู่ ตู่นี่คือกริยาที่ร้องเอาสิ่งของ ของผู้อื่นซึ่งไม่ได้ตกอยู่ในมือของตน โจรกรรมประเภทที่ 6 เรียกว่าช่อ ได้แก่กริยาที่ถือเอาสิ่งของของผู้อื่นที่ตกอยู่ในมือของตนเองแล้ว โจรกรรมประเภทที่ 7 เรียกว่าหลอกได้แก่กริยาที่ถือเอาสิ่งของของผู้อื่นโดยการพูดจาหลอกลวงหรือโกหกเอา วงเล็บก็คือปั้นเรื่องขึ้นให้เจ้าของทรัพย์หลงเชื่อแล้วจึงเอาทรัพย์สินของเขาไป โจรกรรมประเภทที่ 8 เรียกว่าลวงได้แก่กริยาที่ถือเอาสิ่งของของผู้อื่นด้วยการแสดง ของอย่างใดอย่างหนึ่งให้เขาเข้าใจผิด ใช้เพทุบายให้เขาหลงเชื่อเช่นตกทองเป็นต้นนะครับ โจรกรรมประเภทที่ 9 ปลอมได้แก่กริยาที่ทาของไม่แท้ให้เป็นว่าเป็นของแท้ขึ้น เปลี่ยนเอาสิ่งของดีหรือของแท้ของเขาไป ทำของปลอมขึ้นเปลี่ยนเอาของแท้ของเขาไปนั่นเอง โจรกรรมประเภทที่ 10 คือตบัด ตบัดก็คือได้แก่กริยาที่ยืมสิ่งของของเขาไปแล้วถือเอามาเป็นของตนเองไม่ส่งคืน โจรกรรมประเภทที่ 11 เบียดบังได้แก่กริยาที่ถือเอาเศษเช่นเก็บเงินค่าเช่าได้มากแต่ให้เจ้าของแต่เพียงเล็กน้อยกินเศษกินเลยเล็กๆน้อยๆ เงินทอนวัดน่าจะเข้าข้อนี้นะครับ โจรกรรมประเภท 12 สับเปลี่ยนได้แก่กริยาที่ถือเอาสิ่งของของตนที่เลวกว่าไปแทนและเอาของที่ดีของผู้อื่นไปเสีย โจรกรรมประเภท 13 คือลักลอบ ได้แก่กริยาที่ถือเอาสิ่งของต้องพิกัดซ่อนเข้ามาโดยไม่เสียภาษีเป็นต้นค้าของหนีภาษี ลักลอบขนของหนีภาษีเป็นต้น โจรกรรมประเภทสุดท้ายประเภทที่ 14 คือยักยอกได้แก่กริยาที่ยักยอกทรัพย์ของ ตนที่จะต้องถูกยึดไป ไว้เสียในที่อื่นซะหรือการใช้อำนาจหน้าที่ในทางทุจริตก็ถือว่ายักยอกเช่นกัน 2. การเลี้ยงชีพอนุโลมโจรกรรมหมายความว่าอย่างไร การเลี้ยงชีพอนุโลมโจรกรรมได้แก่กริยาที่แสวงหาพัสดุในทางที่ไม่บริสุทธิ์ แต่ไม่นับเข้าในอาการโจรกรรมแบ่งเป็น3ประเภท อันที่1เรียกว่าสมโจร สอเสือมอม้านะครับสมโจรได้แก่กริยาที่อุดหนุนโจรกรรมโดยนัยเช่นรับซื้อของโจร 2. ปอกลอกได้แก่กริยาที่ คบคนด้วยอาการไม่ซื่อสัตย์มุ่งหมายจะเอาทรัพย์สมบัติของเขาฝ่ายเดียวเมื่อเขาสิ้นตัวแล้วก็ทิ้งเขาไป อันที่3รับสินบนได้แก่กริยาที่ถือเอาทรัพย์ที่เขาให้เพื่อช่วยทำธุระให้แก่เขาในทางที่ผิด ประเภทที่3คือกริยาเป็นฉายาโจรกรรมอันนี้หมายถึงอะไรกริยาเป็นฉายาโจรกรรม ได้แก่กริยาที่ทำทรัพย์พัสดุของผู้อื่นให้สูญและเป็นสินที่ใช้ตกอยู่แก่ตนมี2ประเภทได้แก่อันที่1เรียกว่าผลาญ ได้แก่กริยาที่ทำอันตรายเสียหายแก่ทรัพย์สินพัสดุของผู้อื่นเช่นแกล้งเผาสวนยางเผาบ้านของเขา อันที่2หยิบฉวยได้แก่กริยาที่ถือเอาทรัพย์พัสดุของผู้อื่นด้วยความมักง่ายเช่นบุตรหลานประพฤติตนเป็น คนพาล นำเอาทรัพย์สินของพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นต้น การที่จะขาด สิกขาบทที่2มีองค์5นะครับมีองค์5ดังนี้ 1. ของนั้นมีเจ้าของหวงแหน อันที่2รู้อยู่ว่าของนั้นมีเจ้าของหวงแหน อันที่3มีเจตนาจะถือเอาสิ่งนั้นอันที่4พยายามถือเอาสิ่งนั้นอันที่5ได้ของนั้นมาด้วยความพยายามนั้นก็ครบองค์5เมื่อครบองค์5นี้ศีลข้อ2ก็ขาดนะครับ สำหรับพระภิกษุสงฆ์ศีลข้อ2นี้ต้องระวังมากๆเพราะมี บัญญัติไว้ว่าถ้า ลักขโมยบาทหนึ่งขึ้นไปเนี่ยก็ ขาดจากความเป็นพระทันทีนั้นพระจะต้องระวังตนเองมีสติสำรวมมากๆแม้แต่สบู่แชมพูในห้องน้ำไม่รู้ของใครก็ห้ามใช้เขาไม่อนุญาตไว้ไม่ได้บอกไว้ห้ามใช้ การถอดรองเท้าแตะเดินขึ้นไปกราบพระบรมสารีริกธาตุหรือรอยพุทธบาทกลับลงมาก็ต้องดูว่าเป็นรองเท้าตนเองหรือไม่จะใส่ของคนอื่นก็ไม่ได้ต้องระวังอย่างมากมากจริงๆนะครับข้อนี้สำหรับผู้ที่เป็นพระภิกษุสงฆ์ก็ต้องระมัดระวังสำหรับปุถุชนก็ระมัดระวังตามเกณฑ์ที่แจ้งมาแล้ว เล่ามาแล้วนะครับศีลข้อ2ก็จบเพียงนี้นะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวติดตามศีลข้อ3ต่อไปครับสวัสดีครับ